สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชาอ่อนดี
ดิฉันนางสาวสุนิสากองทอง
และกระผมนายเดชาคุณใจหาญครับ
ค่ะ หากจะนึกถึงบุรีรัมย์หลายคนก็คงจะรู้จักกันดีกับสนามกีฬาไอโมบายสเตเดียม แต่เมื่อได้ศึกษาข้อมูลแล้วจะพบว่าสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีอยู่มากมาย ทั้งทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ และรวมถึงกับที่แห่งนี้ค่ะ คือวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงค่ะ และเราจะรอช้าอยู่ใหญ่เราไปสัมผัสบรรยากาศด้านบนได้เลยค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะ
ครับสำหรับนี่ก็คือบันไดนาคราชนะครับ ที่พิสูจน์ศรัทธาของสาธุชนนะครับ ที่จะเดินขึ้นไปนมัสการพระสุภัทรบพิตรซึ่งอยู่บนเขากระโดงนะครับ บันไดนาคราชของเรานี้นะครับ มีทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้นครับ สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สองร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม สองร้อยเก้าสิบสี่ สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด
เย้
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับสำหรับ
เหนื่อยมากค่ะ
ครับและสำหรับนี่ก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ซึ่ง ท่านเจ้าพระยาประเสริฐสุนทราสายนะครับ และคุณหญิงประเสริฐสุนทราสายนะครับ ได้มีจิตศรัทธาสร้างขึ้นนะครับ และได้นำมา ประดิษฐานไว้ที่ยอดเขาไฟกระโดงเนี่ยครับในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครับ ครับและในตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่ลานด้านหน้าขององค์พระสุภัทรบพิตรนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางด้านองค์พระเองนะครับทำการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่นะครับ ซึ่งได้รับความขอบคุณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ได้ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ในครั้งนี้
อันนี้นะคะคือหินลอยน้ำคือหินบะซอหลอมเหลวที่ถูกพ่นออกมาจากผิวโลก โดยการระเบิดตัวของภูเขาไฟนะคะ แล้วเย็นตัวอย่างรวดเร็วก็จะมีก๊าซและไอน้ำถูกเข้าไปแทรกในเนื้อหินทำให้หินสามารถลอยน้ำได้ค่ะ เรามาดูกันใกล้ๆนะคะว่าหินนี้
ครับตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายของการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยววนอุทยานเขากระโดงแห่งนี้แล้วนะครับ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ความเพลิดเพลินและบรรยากาศที่แสนจะสวยงามนี้นะครับ และถ้าท่านใดที่ต้องการจะสัมผัสบรรยากาศโดยตรง อย่าลืมนะครับที่วนอุทยานเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ และทางผู้นำเสนอ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ